เรามาร้องเพลงด้วยกันก่อนนะคะเด็กๆ ชื่อบทเพลงว่าหน้าที่ของฉันนะคะ เด็กๆต้องรู้ว่าตัวเองโตมาแล้ว คุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่อะไรให้เราทำนะคะ ให้เราทำสิ่งเหล่านั้นให้ดีเลย เอาร้องด้วยกันนะคะ
หน้าที่ของฉันในวันนี้ ฉันจะทำด้วยความจริงใจ ฉันจะทำให้ดีที่สุด ตามกำลังที่ฉันมีอยู่ ฉันจะรักและช่วยผู้อื่น เมื่อยังมีชีวิตวันนี้ พระเยซูสถิตอยู่ใกล้และประทานกำลังทุกวัน
อีกด้วยกันอีกครั้งนะคะ
หน้าที่ของฉันในวันนี้ ฉันจะทำด้วยความจริงใจ ฉันจะทำให้ดีที่สุด ตามกำลังที่ฉันมีอยู่ ฉันจะรักและช่วยผู้อื่น เมื่อยังมีชีวิตวันนี้ พระเยซูสถิตอยู่ใกล้ และประทานกำลังทุกวัน
เย้ ให้พระเยซูเป็นผู้ประทานกำลังให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ